แต่ก่อนที่เธอจะได้เอ่ยคำใด ร่างของกลุ่มคนชุดดำพุ่งเข้ามาจากเงามืดล้อมรอบทั้งสองคนเอาไว้อย่างรวดเร็ว ลลินระวัง หลงเย่กระชากเธอเข้าหาตัว ขณะที่ไปซิ่งที่ซุ่มอยู่บนหลังคาเห็นท่าไม่ดี ก็กระโจนลงมาพร้อมกระบี่คู่ใจ แต่แล้วเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้น ณ หน้าประตูมิติ ร่างสูงในอภรณ์สีดำก้าวออกมาจากความมืด พร้อมกับแววตาคมกริบที่สะท้อนแสงจันทร์สีเลือดอ๋องเฉิงหยู เฮ้อในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง เขาเอ่ยเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ลลินเบิกตากว้าง เจ้าหมายความว่าไงอ๋องเฉิงหยูยิ้มอ่อน ประตูมิตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ข้าเป็นผู้เปิดมันขึ้นมาเอง อะไรนะ ลลินและหลงเย่กล่าวพร้อมกันอ๋องเฉิงหยูจ้องลลินนิ่งๆ เจ้าคิดว่าตนเองข้ามภพมาเพราะโชคชะตาหรือ ไม่หรอก ข้าเป็นคนทำให้เจ้ามาที่นี่เอง